เดี๋ยวเปิดเพลงนี่แหละ
เอ้ยเพลงแหมบรรยากาศได้ขนาดเลยแหละ
หนาวพี่น้องเอ้ย มันหนาวแฮง
โอ้ผิงไฟมาเด้อครับนี่ยะจีหอยน้ำ ปาดเพลงกระมวลหักมวลแน่พี่น้องโอ้ยเสื่องพี่ใหม่ถึงมวลนี่นี่ยะหอยบิดครับหอยบิด คักปานหยังนี่พี่น้องเอ้ย
หอยบิดมือฮีบิด
ฮะ <laughs> บ่แม่นนะพุ่นแกงกับไอ้
เอ้ย
เขาของแก้หนาวของแก้หนาวครับบ่บอกเด้อว่าเป็นอิหยังพี่น้องทุกคนฮู้กันดีปีใหม่ครับปีใหม่
ท้ายครั้งนี้
นี่น้ำอิหยังฮู้กันเนาะครับพี่น้อง
โอ้ยอัน
แก้หนาวครับแก้หนาว
ยามหนาว ผิงไฟน้ำ
บรรยากาศนี่ ดีครับพี่น้องเอ้ยนี่อะ ยามหนาวมาเด้อมาผิงไฟด้วยกันพี่น้องนี่ จีหอยครับจีหอย
เจ๊กับบักแจกนี่เห็นมันว่า
3 โมงแล้ว
เก็บอยู่กองเลยล่ะ
จีหอยแก้มกับของแก้หนาว
เดี๋ยวได้ออกมาอยู่
บรรยากาศบ้านเฮาลมหนาวปีใหม่
อุ้ย
คักปานหยังพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับนะ
โอ้โห
มาเป็กแก้หนาวด้วยกัน
เสี ยงพี่บรรเลงไหม
ม่วนเนาะโอ้คัก
เขาทายหรือไว้ต้นนี้เลย
คักเป็นคัก
นี่แหละเรียนหนังสือดีกว่า
ม่วนได้เลยเนี่ยนี่
โอ้โหเสียงคิดบรรเลงไหมพี่น้องเอ้ย10 ปีลำ20 ปีลำมายามกันแต่ละเที่ยเพิ่นว่าเนาะเขาคือเราเห็นเจ้าหน้าหน้าตาเจ้าเทื่อเดียวแล้วเพิ่นว่า
พอลุงลงพอแน่พอแน่ โอ้เข้ากับบรรยากาศโอ้ยพี่น้องเอ้ยมึงอย่า ผิงไฟ ผิงไฟฟังหมอลำมันม่วน คักปานหยังบัดนี้
แม่น ท้องใสเนาะเนาะ
เอาน้ำ
ไล่ท้องใสเลย
มีน้ำแก้หนาวจักหน่อยหนึง ไก่ปีใหม่เนี่ยพี่น้องเอ้ยม่วนๆในกันเด้อ
สุดยอดเด้
คุณ เครื่องเสียงก็อยู่ใต้ต้นมะม่วงพุ่น โอ้ยโอ้โอ้
แม่นไล่ท้องใสเหรอไล่นี่ แน่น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 แนวนี่ว่ะ
บรรยากาศหนาวๆ
อุ้ย
ผิงไฟมาเด้อผิงไฟครับ
ผิงไฟแล้วบ้านนี่ โอ้ยกี่เท่า
เปลือกมันหนาครับเนาะ
เปลือกมันหนา
ว่า เอาไปเผาปูนมันจะดีไหม เหมือนมัน
แม่นอยู่คันแม่นสมัยก่อนเนี่ยคนเฒ่าสมัยก่อนนี่เนาะ
เผาปูนปูนเค็ม ไอ้ปูนเค็มมา
เผาปูน
เปลือกหนาๆไปโอ้ยสุดยอดเลย
เปลือกมัน แต่ก่อนเรายังก็ไอ้เปลือกหอยกาบเนาะเปลือกหอยกาบไปเผา
หอยกาบก็ได้หอยแครงก็ได้
หอยได้หมด
แม่น ซุมื้อหายากแล้วมีแต่ซื้อเอาเนาะคนเฒ่าแล้วเซาเฮ็ดแล้ว
บ่มีเขาบ่ได้เผาแล้วทุกมื้อ
โอ้แต่ก่อนนี่แม่นเผาเลยแต่ก่อน
แม่นบ่ ไล่พี่นี่ไล่ท้องใสเลยเนาะ
น่าสิแม่นเนาะหลานเราเด้
แม่นเต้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 นหนึ่งเนี่ยใช่
พอแน่ลุงพอแน่
ไล่ท้องใสไหม
พอมึงพอมึง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยหนาว
<laughs>
วันบ่ออก มาเด้อพี่น้องเป๊ก
แก้หนาวครับแก้หนาวโอ้หนาวครับปีนี้ ตกมาปีนี้อยากหนาวแห้ง
หนาวแต่บ่มีครูสอนไหม
<laughs>
ผู้ใดบ้างก็โทรมาบอกเด้อ ไปหาดอก
<laughs> เออ
ค่ารถบ่ยากดอกค่ารถบ่ให้เสีย
<laughs> หนุ่มโสดหนุ่มโสด <laughs>
ค่าเรือก็บ่ให้จ้างดอก
สองพี่น้องมันหามันที่พอมันหอย
สั่งมาแล้ว
กูแหลมงมเข็มในมหาสมุทรอยู่
โอ้ได้เนื้อมาย่างคือสิคักเนาะลุงลงเนาะ
ยังวะ
ลุงพงษ์เนาะ เนื้อเนาะเอาเนื้อมาจีเนาะคือสิคักเนาะโอ้ยเสียดายมันค่ำแล้วเนาะ
ย่างเนื้อเนาะ
มื้อหลังเฮามื้อหลังค่อยว่ากันใหม่
ย่างไก่ย่างไก่
ตัวจริงเรื่องปิ้งย่าง
ไปพอตาดีวันหนึ่งต้น
<laughs> ฮะ
ไปพอตาดี
อยู่ไส
อยู่ร้านค้า
บ่
เป็นหยังล่ะ
เอ้าเพิ่นว่าเนาะ มาหยังมาซื้อเหล้าอยู่ของวะ
<laughs>
เจ้ามาหยัง มาอันนี้เพิ่นว่ามาซื้อเป๊ปซี่ คนละทางไอ้ของวะ
ว่าจะไปหาเบิ่งหนูนี่มันพอมีหนูบ่ลุงลง
มี
บ่อยู่หม้องใด
ก็เคยด้วยไทยให้เบิ่งอ่ะสองตัวนั่น
แถวบ้านเฮาแหมพอมีบ่
เออ
บ่
ของว่าตำรวจยี่แหละแต่มาสองตัวนั่น
บ่ เอาละเอาละเดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อนี้
เอามาพี่ต้นเอามานำเลยใครจะสูบมาเลย
ลงเอา
ครับก็เก็บบรรยากาศ
โทรศัพท์นั่นเปิดเนี่ยกูสิ
บ้านเฮามาฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อ
เอาโทรศัพท์ให้นี่โทรหาอีผัด
เอาล่ะหนึ่งโทรศัพท์กูอยู่กันข้างหลังมึงอ่ะ
ขอให้ พี่น้องได้คิดถึงบ้าน
ตัวนี้เปิดนะ
บางคนที่อยู่ห่างไกลครับผม
ก็เปิดเลย
จากบ้านจากซองไม่ไกล
ก็ถอด
เบิ่งเราหาคิดฮอดบ้านฮอดซอง
สิเอาโทรศัพท์ตัวนี้โทรหาอีผัด
ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามารับเบิ่งรับชม สำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อน
เอาเปิดเอาเปิด กูปิดบลูทูธเลย
สวัสดีครับทุกท่านครับ
ปิดบลูทูธแล้วเอาบลูทูธก่อน
เอาไปก็ไปนะ เอ้ยกูอยาก หาวดิ
<laughs>
มักสาวคู่มักสาวคู่
เอา พรนี่ล่ะพรนี่ล่ะ
เนื้อกับหมู อันนี้แคบหมู
มักสาวคู่
ก็เอาไว้ ก็เอาไว้อันใดมองไอ้ต้น
อยู่ในกล่องไหนกล่องหนึ่งบ่ฮู้
กองไหนกอง
มันบอก
กอง
บ่ฮู้หรอกมัน
หาจะได้เจออยู่ปองไหนหลายปอง
โอ้ย
ให้มันหาเองมันลองมึง
หา
มันคนหาเอง
เครื่องตรวจระเบิดแล้วมาตรวจ จับเบิ่งมันอยู่กล่องไหน
ตัวนี้ข่อยหนาวข่อยบ่อันนี้แล้วข่อยสิผิงไฟ
อย่ามาอยู่
กินบักหอยแล้วเออ
อย่ามาอยู่กับข่อยเลยไหม
มื้ออื่นลองแล้วมื้ออื่นค่อยหา
โอ้หนาวเว้ย
หนาวอยู่ เอาคือมาหาบ่พอตัว